สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว อันนี้ค่ะ ที่บีบจมูกดำน้ำนะคะ นี่สวยมากเลยอะค่ะ ถ้าใครบอกว่าสวยก็ บอกเราด้วยนะคะ ตรงที่คอมเมนต์นะคะ นี่นะคะ สีชมพูด้วย มันสวยมากๆเลยอะค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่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  อันนี้มันก็จะเป็นที่เก็บใส่กล่อง ที่บีบจมูกดำน้ำนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะเนี่ย มาเดี๋ยวเราทำเสียงให้ดู ทุกคนได้ยินเปล่าคะ เสียงเหมือนพลาสติก มันเป็นพลาสติกค่ะ มันก็จะเป็นแก้วพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเราอะมาแกะให้ดูเลยนะคะ เรามาแกะกันเลย ไป นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ อันเล็กๆ นี่ นี่นะคะเนาะ เนาะ อันเนี้ย สีชมพูด้วย ก็ทุกคนนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครอยากได้ก็ไปสั่งนะคะ แต่พี่ไม่ได้ซื้อนะ แต่สั่ง เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวเราอะ เรามาลองใส่ดูเลยนะคะ ที่บีบจมูกนะคะ ที่บีบจมูกดำๆนะ โอเค ดีนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ที่ ใส่ จมูกนะคะ เพื่อจะดำน้ำลงไปในสระนะคะ นี่เหมือนที่ฟังหูเลยค่ะ สีชมพูด้วยแต่แต่มันก็มีสีฟ้านะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปสั่งซื้อได้นะคะ <coughs> ไปสั่งได้นะคะ นี่สวยปะล่ะ สีชมพูด้วย น้องๆถ้าอยากได้สีไหนสีฟ้าหรือสีชมพู นะคะ ก็ไปสั่งได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ งั้นนะเดี๋ยวเราอะ ไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย